อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
มา เดี๋ยววันนี้จะมาเล่น Color or Die ภาค 2 อีกหนึ่งครั้ง ครั้งนี้จะต้องผ่านแล้ว ถ้าใครดูจากปกก็น่าจะผ่านแล้ว ไปดูว่าวันนี้จะผ่านไหม อันนี้มันคือไม่ต้องกลัวเพราะว่าไอตัวนั้นมันตาบอด มันตาบอด ตัวเนี้ยเนี่ยมันตาบอด โอเค ไปยัง ไปแล้ว ไปเร็ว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  อุ้ยตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยอันตราย อันตราย อันตราย ตัวนั้นอันตราย มันจะกินสีของพวกเรา มันมา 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 ระวัง ระวัง ไอตัวนี้มันตาบอดไม่ต้องกลัว ฮะ เอ้ย เกือบ เอ้า อีก อุ้ย อุ้ย เบื่อตัวนี้จังเลย ตัวเล็กเนี่ย ที่มันกินสีเนี่ย แต่อย่างน้อยไม่มีปัญหา โอเค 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 รอดไป อุ้ย เจอแปรงหนึ่งอัน โอเค ก็คือตอนนี้ต้องรับมือกับไอ้เจ้าตัวตาบอดให้ได้ก่อน มันตามมาอีก โอ้ย ตรงนี้ใช้แปรงใช่ไหม โอ้ย หยิบแปรงไม่ทัน โอเค หยิบ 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 มันไปไหนแล้ว โอเค มันไม่อยู่ ไปแล้ว จุดสีแดงอยู่แถวนี้ นี่ แล้วก็หยิบไขควงมา ไขควงต้องเอาไปใช้ที่ ไขควงต้องเอาไปใช้ที่ แถวแถวสีแดงนี่ก็มีมั้ง ไขควง ไขควง ไขควงตรงนี้คืออะไร ขึ้น อ๋อ ตรงนี้ แต่จุดไขควงก็น่าอยู่แถวๆนี้ ใช่ไหม ต้องระวังไอ้สองตัวนั้นไว้ให้ดีๆด้วย ไอ้ตัวเล็กไม่เท่าไหร่หรอก ไอ้ตัวใหญ่เนี่ย น่ารำคาญนี่ไง โอเค แล้วก็เก็บสีส้มมา แล้วก็ต้องไปหาจุดสีส้ม มาไหมเฮ้ย ไอตัวเล็กมาว่ะ ไอตัวเล็กมา อันตราย ไอตัวเล็กมา ไอตัวเล็กมา โอเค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  อย่างดีที่ระวัง นี่คือประตูงั้นถ้าจะไป หา ประตูสีส้ม จะต้อง เสียเงินอยู่ตรงนี้ โอเคจำไว้ สีส้ม เนี่ยตรงนี้ ตัวสีส้มอยู่ตรงนี้จำได้จำได้ นี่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  แล้วก็เก็บสีเหลืองมา ตรงนี้ต้องขึ้นไป จำเป็นต้องขึ้นมาไหม ขึ้นมาขึ้นมาเก็บแป้ง แล้วก็ลงไปด้านล่างใช่หรือเปล่า มันมาก่อนนะรอก่อนรอก่อน แปลงไปแล้วไปแล้ว ออกมา สีเหลืองเห็นแวบๆนะเมื่อวานที่ตายอะ แถวๆนี้ นี่ไง โอเค แล้วมันก็จะได้ระเบิดมา ระเบิดใช้ตรงไหน ระเบิด ระเบิดใช้แถวๆนี้หรือเปล่า มั้ง แถวนี้มั้ง ไม่รู้อ่ะ เมื่อกี้เหมือนจำได้ว่าผ่านมาอยู่นะ ทางนี้เหรอ แปลกๆแล้ว จะแปลงเหมือนกัน โอเค เฮ้ย อุ้ยตกใจหมดเลยเพื่อน นี่เหรอ ถ้าเจอสีแดงไหมเจอสีแดงตรงนี้ก็เจอสีแดง นี้บันได ใช่หรือเปล่าเดินมามั่ว เนี่ยเหรอ โอ้นี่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 อ๋อโอเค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  โอ้โห ไม่ชอบเลย โอ้ยลายตา เดินเดินเดินปกติฮะ ไป อย่าตกอย่าตก <sighs> ทำไมภาคสองมาเล่นยากอย่างนี้เนี่ย ดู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  ดู เอางั้นเล่นยังไงจะผ่านแล้วกัน โอ้ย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  ทำไมมันอยู่ไกลอะ โอ้ย อืมอืม อืม บอกเลยนรกมีจริง อย่าตกนะ โอเคผ่าน สีฟ้าอยู่ตรงนี้ สีเขียวเหรอ สีเขียวอยู่ทางไหนอะ ผีมาผีมา สีเขียว สีเขียว เขียว อืม ไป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  สีเขียว เห็นหรือเปล่าเมื่อตอนนั้น สีเขียว ทางนี้เหรอ สีเขียว เฮ้ย โอ้ เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง โอ้จวดกว่าจะเจอ อ๋อ pickaxe ใช้ตรง นั้น pickaxe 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 โอเค งั้นเดี๋ยวไปเลยกันมันเสียเวลาไป โอเคมาถึงแล้ว ต้องใช้ pickaxe ขุดตรงนี้ นี่ลงมาได้แล้ว ไม่ชอบเลย ปีนอีกแล้วเหรอ ปีน อย่าตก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  โดนเดินตรงเดิน เดินตรงไป เลื้อยเป็นงูเลยโห อย่ามองดีกว่าลายตา เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก โอ้สีฟ้า โอ้งานยากอีกแล้วสีฟ้า สีฟ้าอยู่ สีฟ้า สีฟ้าอยู่ตรงระเบิดระเบิดอยู่ใกล้ๆสีแดง สีฟ้าอยู่ตรงระเบิดระเบิดอยู่ใกล้ๆสีแดง ตัวเล็ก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  ระเบิดอยู่ใกล้สีแดง นี่ไงนี่ไงนี่ไงตรงนั้นข้างหน้าข้างหน้าไปเร็ว นี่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  เออโอเคอันนี้จำทางได้ เกือบแล้ว <laughs> สงสารด้วย เฮ้ย ไม่เพื่อน ไม่น่าเสียงเลยครั้งหน้าไม่เสียงแล้ว เฮ้ย อย่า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  อย่า เล่นไปเล่นมาก็ไม่ยากเท่าไหร่ โอเคสี ได้สีน้ำเงินสีน้ำเงินอยู่ ระหว่างทาง ตรง ไหน สีน้ำเงินที่จำมาอยู่ตรงไหนนะ ตรงนี้ไม่ใช่ ไม่ตรงนี้ไม่ นี่เหรอไม่ สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน เอ๊ะ เอาเนี่ยสีน้ำเงิน เข้าไปเข้าไปเข้าไปโอเคโอเคโอเค ได้ อะไรอ่ะ ไม้ที่มีไฟ ท็อตเหรอ เอ๊ะ ตรงนี้ใช้ตรงไหน ผีไป ตรงนี้ใช้ตรงไหนอะ ตรงนี้ไม่เคยเห็น เดิน เดินออกมา ตรงนี้เหรอ เฮ้ย เทียนตรงนี้ไม่เคยเห็นเลย โอ้ย เกือบตาย เกือบตาย เฮ้ย อยู่ไหน โอ้ย ไปสักทีได้ไหม แบง แล้ว โอเค ทำไมเสียงมันเหมือนอยู่ใกล้ๆอยู่เลยอ่ะ อันนี้เหรอ นี่ใช้อะไร อ๋อ ตอนแรกก็นึกว่าไม้ปัดขนไก่ ท็อตนี่เอง เอามาเผายายแมงมุม ปะโถเอ้ย ไปไหนต่อ เอ๊ะ สีนี้มัน อย่าบอกนะใน ตรงเนี้ย เฮ้ย ตรงนี้ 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 เดี๋ยวเข้ามา ได้คีย์การ์ด คีย์การ์ดใช้กับอะไร ใช่ประตูที่เห็นเมื่อ EP ที่แล้วปะ น่าจะใช่ แต่ผีไล่วะหนึ่ง นั้นเดี๋ยวลองไปดูก่อน